คนที่สี่ชื่ออะไรครับคืออะไรอ่ะ
ลูก
คนที่สี่ในเรื่องเหรอ
พอดีว่ายังไม่ลืม
มีชื่ออะไรนะ
ยัง
มีนิกลีน่าไอตัวเล็กชื่ออะไร ลูกชื่ออะไรครับป๋า ช่วยกันตั้งชื่อให้ลูกผมหน่อยครับ
แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าชื่อยูโรใช่ป่ะคือชื่อลูกไม่เอาอ่ะยูโร
สงสารลูก
พี่เข้มชื่ออะไรครับเข้มชื่ออะไรครับ
มุกเข้มมีลูกกี่คนแล้วครับ ห้าครับ
ระวัง
ห้าห้าแล้วเหรอ
สามสี่
ห้า
สี่
ห้า
เรื่องไหนวะ
คนนี้แฝด พยศหน่อย ขนาดท้องยังไปบู๊เลยอะคิดดูเอา
พี่เพชร บทเขียนให้ลูกแฝดอะ บทเขียนให้ลูกแฝด
ลำบากพี่เพชรเดินมาอีก
หัวเกณฑ์ลูกแฝด
ไม่บทเขียนว่าเป็นลูกแฝดเหรอ
ไม่รู้ต้องถามนู่น
โอ้โหกลับยังไม่รู้เลย
ลูกแฝดลูกแฝด
ลูกสาม
ลูกในจินตนา
แฝดสี่แฝดสี่แฝดสี่
โอ้มาไงวะเนี่ย มาไงเนี่ย
ลูกในจินตนาการจะทำอะไรก็ได้
ก็รวมกับโซ่เวรีไง
ก็
เจ็ดจะเล่นเจ็ด
ป๋าก็ไม่ใช่ขี้ๆเอาอย่างนี้ดีกว่าป๋าก็ของจริงอะเอา
โซ่เวรีสามใช่ไหม สามแล้ว
เหนื่อยใจ
ผมมาลามีกี่คน
มี
Hello Kim and อะไรอ่านไม่ทัน
มี นี่ไงลูกเราฟลอเรนติน่า ฟอล่า
เข้ามาดูเหรอ สวัสดีพอล่า